ปรากฏการณ์ลึกลับแปลกประหลาดที่เป็นปริศนาเกิดขึ้นมากมายหลายครั้งบนโลก แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ทำได้เพียงแต่ตั้งสมมติฐานขึ้นมาเท่านั้น ไม่สามารถอ้างอิงหรือพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ มีเรื่องแปลกประหลาดเหลือเชื่อที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่แม้เวลาผ่านไปนานเท่าใด ปริศนาลึกลับเหล่านี้ก็ยังไม่อาจอธิบายปรากฏการณ์ลึกลับนี้ได้อย่างสมเหตุสมผล Raining Blobs ฝนประหลาดตกลงมาเป็นโมกใสเละๆสุดสยอง เหตุการณ์ประหลาด ฝนตกลงมาเป็นโมกเยลลี่เละๆสุดสยองที่สหรัฐอเมริกา ชาวเมืองโอ๊กวิลล์ในรัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่างต้องตกอยู่ในความประหลาดใจเมื่อวันหนึ่ง เกิดฝนตกขึ้น แต่แทนที่ฝนจะตกลงมาตามปกติในรูปแบบของน้ำฝน มันกลับกลายเป็นโมกเหนียวๆ คล้ายเจลวุ้น ลักษณะเหมือนกับน้ำโมกจำนวนมากนับไม่ถ้วน ตกลงมาจากท้องฟ้า เหตุการณ์ประหลาดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 1994 ในเมืองโอ๊กวิลล์ รัฐวอชิงตัน เวลาประมาณตี 3 ฝนเริ่มตกปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ในระยะ 20 ตารางไมล์ แม้ว่าฝนตกจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนในพื้นที่ แต่ทว่าครั้งนี้ฝนที่ตกลงมามันกลับเป็นสารชนิดหนึ่ง ลักษณะเป็นเมือกเหนียวๆที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เจ้าหน้าที่เดวิดและเค ซึ่งในขณะนั้นเขากำลังขับรถลาดตระเวนกับเพื่อนๆตามปกติ เมื่อฝนประหลาดตกลงมา เขาจึงเปิดที่ปัดน้ำฝน แต่แทนที่มันจะปัดออกเช่นทุกครั้ง มันกลับละเลงหน้ากระจกรถของเขาจนมองไม่เห็นทาง เขาจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมัน และพยายามทำความสะอาดมันด้วยตนเอง หลังจากที่ได้สวมถุงมือยาง เพื่อความปลอดภัย เขาอธิบายสิ่งที่เขาพบว่า มันเป็นสารที่อ่อนมาก ลักษณะคล้ายก้อนเจลใสๆขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ดอตตี้เฮิร์นบอกว่า หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว เธอได้ก้าวออกไปข้างนอก และสังเกตเห็นสารเมือกกระจายไปทั่วทุกที่ ในตอนแรกเธอบอกว่า เธอเห็นเจ้าเมือกนี้ มีวัตถุคล้ายๆเม็ดข้าวขนาดเล็ก ประมาณเท่าลูกเห็บอยู่ภายใน และเมื่อเธอสัมผัสกับมัน เธอสังเกตเห็นว่าพวกมันมีรูปร่างคล้ายน้ำมูกใสๆของมนุษย์ ในช่วงบ่ายวันนั้น เดวิดและเค และประชาชนอื่นๆอีกมากมาย ได้เกิดอาการแปลกๆ หลังจากที่พวกเขาได้สัมผัสเจ้าเจลลี่ประหลาดเหล่านี้ โดยที่พวกเขารู้สึกหายใจลำบาก วิงเวียนศีรษะ ตาพร่ามัว และคลื่นไส้ เบเวอร์ลี่ โรเบิร์ต ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกล่าวว่า ทุกคนในเมืองมีอาการเจ็บป่วย คล้ายไข้หวัดใหญ่ที่กินเวลา 2-3 เดือน นอกจากนี้ ทั้งสุนัขและแมว ที่สัมผัสถูกเจ้าเมือกประหลาด ต่างก็ล้มป่วยและเสียชีวิต จึงมีการเก็บตัวอย่างเจ้าเมือกและส่งมันไปที่โรงพยาบาล ช่างเทคนิคในห้องปฏิบัติการทำการตรวจสอบสารเคมี และพบว่ามันมีเซลล์เม็ดเลือดขาวของมนุษย์ แต่ไม่สามารถระบุว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่หลังจากนั้นตัวอย่างเมือกก็ถูกส่งไปที่กรมอนามัยแห่งสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ไมค์ แมคโดเวล นักจุลชีววิทยาแห่งกรมอนามัยตั้งข้อสังเกตว่า พวกมันเต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรียจำนวน2สายพันธุ์ รวมทั้งเชื้อที่อาศัยอยู่ในระบบย่อยอาหารของมนุษย์ และจากผลวิจัยของเขาจึงมีข้อสรุปแรกว่ามันอาจจะเป็นของเสียที่ตกลงมาจากเครื่องบินโดยสาร แต่กฎระเบียบของรัฐบาลกลางการบริหารการบินกำหนดไว้ว่า ก่อนที่จะทิ้งของเสียจากเครื่องบิน พวกเขาจะต้องย้อมสีฟ้าเสียก่อน ในขณะที่วุ้นเจลที่ตกลงมานั้น กลับมีรูปร่างที่ชัดเจนและสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ กฎระเบียบยังห้ามนักบินปล่อยของเสียในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วย จึงเป็นไปไม่ได้ว่าเจลลี่พวกนี้จะมาจากความผิดพลาดของนักบินในเวลานั้น หลังจากนั้นอีกประมาณ1ปี ก็มีการวิเคราะห์ตัวอย่างที่ถูกเก็บแช่แข็งเอาไว้ โดยทิม เดวิส นักจุลชีววิทยาพบว่า มันเป็นสิ่งที่ประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีความซับซ้อน และมีนิวเคลียสของสิ่งมีชีวิต นั่นหมายความว่าเจ้าเมือกนี้เคยเป็นสิ่งมีชีวิตก่อนที่มันจะตกลงมากลายเป็นฝนประหลาด ทฤษฎีหนึ่งที่ถูกกล่าวเอาไว้ก็คือการทำลายซากแมงกะพรุน และกำลังจะนำมันไปทิ้งทางเครื่องบิน แต่เกิดอุบัติเหตุทำให้มันร่วงลงมา แต่ทฤษฎีนี้ก็ถูกตีตกไป เพราะถ้าหากมันเป็นซากของแมงกะพรุนตายจริง มันจะต้องเน่าเสียและมีกลิ่น แต่เจ้าเมือกนี้กลับสดสะอาดมากกว่าที่จะเป็นซากของสัตว์ตาย ทฤษฎีที่น่าเชื่อถืออีกอันหนึ่งก็คือการทดลองอาวุธลับของทางรัฐบาล โดยชาวบ้านบางคนเชื่อว่าทางกองทัพกำลังคิดค้นอาวุธชีวเคมีชนิดใหม่ และนำมันมาทดลองอย่างลับๆกับมนุษย์ แล้วกุข่าวลวงขึ้นมา แต่กองทัพก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว ซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้จะมีการทดสอบทางชีวเคมีใดๆเพิ่มเติม ก็ยังไม่เคยพบว่าในปัจจุบันจะมีใครสามารถผลิตเจ้าสารเมือกแบบนั้นได้อีก ซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เราพบกับมัน แม้หลังๆจะมีการพบฝนที่แปลกประหลาด เช่น มีสัตว์แปลกๆมากับฝน เช่นฝนกบ ฝนเลือด หรือฝนเนื้อ ที่เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ปรากฏการณ์เหล่านั้นก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผล และเจ้าฝนเมือกประหลาดนี้ ก็ยังเป็นสิ่งเร้นลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาจนถึงปัจจุบัน หมู่บ้านในจีนแห่งหนึ่งไม่มียุงมานานนับร้อยปี นี่คือปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบจนถึงทุกวันนี้ ด้วยพื้นที่รายรอบไปด้วยพืชพันธุ์อันเขียวชอุ่มและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำ นี่คือเหตุผลที่หมู่บ้านติงหวูหลิงในประเทศจีน ควรจะเต็มไปด้วยยุงเหมือนกับหมู่บ้านอื่นๆทั่วไป โดยเฉพาะในฤดูร้อน แต่ที่น่าแปลกก็คือหมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการกล่าวขวัญว่าไม่เคยมียุงมานานหลายศตวรรษ ติงหวูหลิงคือหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเนินเขาในมณฑลฟูเจียนของประเทศจีน โดยเป็นที่อยู่อาศัยของชนกลุ่มน้อยที่เรียกว่าชาวฮากา ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และมีวัฒนธรรมทางด้านสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะบ้านหินของพวกเขา แต่ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา วัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมของหมู่บ้านที่งดงามแห่งนี้กลับไม่ถูกพูดถึงมากนัก แต่ที่นี่ได้รับฉายาว่าหมู่บ้านไร้ยุง ทั้งที่หมู่บ้านแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งต้นไม้และแหล่งน้ำ แต่กลับไม่มียุงอย่างน่าเหลือเชื่อ สิ่งที่น่าสนใจก็คือชาวบ้านที่นี่เชื่อว่า สาเหตุที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มียุงเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหินรูปคางคกที่พวกเขาเคารพบูชาอยู่ภายนอกหมู่บ้าน ซึ่งพวกเขาเชื่อว่านี่คือตัวแทนของเทพเจ้าคางคกที่ช่วยปกป้องรักษาหมู่บ้านแห่งนี้ รอดพ้นจากยุงร้าย ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนได้วิเคราะห์ว่าหมู่บ้านที่ไร้ยุงแห่งนี้เกิดจากพฤติกรรมของชาวบ้านที่จะเก็บขยะเอาออกไปฝังบนเนินเขาใกล้ๆจนทำให้หมู่บ้านไม่มียุง แต่นั่นก็ยังไม่อาจใช้เป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักเพียงพอ ในปี 2016 หนังสือพิมพ์ People's Daily ของประเทศจีนได้ออกข่าวถึงความลึกลับของหมู่บ้านไร้ยุงแห่งนี้ ชาวบ้านคาดหวังว่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับปริศนาที่พวกเขาเองก็ยังไม่ทราบและต้องการทราบคำตอบเช่นเดียวกัน จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าทำไมหมู่บ้านติงบูหลิงถึงไม่มียุง แต่ที่แน่ๆก็คือมันเป็นเรื่องที่หลายคนอิจฉาที่จะได้ออกไปสูดอากาศที่แสนบริสุทธิ์ในยามค่ำคืนได้ แบบไม่ต้องกังวลกับยุงที่น่ารำคาญใจ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ